กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนอื่น เรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่นหกและรองเจ็ดนะคะ งวดที่แล้วเด่นหกที่แอดให้ไปก็เข้านอยเฉพาะกิจสองตัวบนหกแปดนะคะ และก็ยังเข้านอยปกติทั้งสามตัวบนและก็สองตัวล่างนะคะ เพราะว่าผลหวยออกสามตัวบนหกแปดสามนะ แล้วก็สองตัวล่างหกแปดนะคะ ในส่วนของเลขเด่นหกก็ยังเข้านอย วี ไอ พี นะคะสองตัวล่างศูนย์หกอีกด้วยนะคะ สรุปเลขเด่นหกที่แอดให้ไปก็เข้าทั้งหมดสามนอยนะคะ เอฟ ซี เรามาดูในส่วนของกลุ่ม เอ่อ ใน เรามาดูในส่วนของเลขรองเจ็ดกันบ้างนะคะ งวดที่แล้วแอดให้รองเจ็ดนะ อันนี้ก็เข้านอยเฉพาะกิจสองตัวล่างเจ็ดสี่นะคะ ในส่วนของเลขรองเจ็ดอันนี้เข้าแค่นอยเดียวนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ท่านใดที่เป็นสายรูดหรือสายวิ่ง แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับเลขเด่นและเลขรองที่แอดให้เป็นแนวทาง เมื่องวดวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าในส่วนของกลุ่มเลขเจาะงวดที่แล้วหลุดนะคะ แนวทางที่แอดให้หลุดไม่เข้าแต่แอดก็หวังใจว่างวดหน้าก็น่าจะกลับมาเดินดีอีกครั้งนะคะ ยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ ก็อย่างที่แอดพูดทุกครั้งนะคะว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ถูกรางวัลในงวดที่แล้วไม่เป็นไรนะคะ หวยฮานอยมีให้ลุ้นทุกวันค่ะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เอฟ ซี ฝากดูแลตัวเองด้วยนะคะ ยังไงฝากดูคลิปดูโฆษณาให้แอดด้วยนะ เพื่อเป็นการส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะ เอฟ ซี โอเคค่ะ เรามาลุ้นกันใหม่นะคะ สำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขเด่นวันนี้ เด่น แปด รอง เก้า ตัวเจาะ ศูนย์ แปด สอง แปด สาม สอง สี่ ศูนย์ สี่ แปด หก แปด หก เก้า แปด เจ็ด แปด เก้า และ เก้า เจ็ด ชุดสามตัว ศูนย์ สี่ แปด แปด หก แปด เจ็ด แปด เก้า และ เก้า เก้า เจ็ด เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ